สวัสดีครับผม ออกไม้ให้เขาแหละครับพี่น้อง บ่ได้มาสามมือแล้ว มาลองมือกับพี่น้องว่าจะได้ยิงปลาบ่ ตามไปลุ้นกันครับผม สิหมานบ่หมานมือนี่ แต้มแรกครับพี่น้องกำลังสิลงเอา หมานบ่หมานกันหาคนมาเก็บปลาครับพี่น้องมือนี้ ปุ่นนี่ปลาปุ่นดำดำ อืม ถือหางนี่ดีจุดเดียวกันเลยกับหมู่บ้าน มามาขึ้นมา รอมาทางเก่า ปลาตัวผู้ตัวนี้วะ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาว่างทั้งโขกก่อน เออมาปลดเออ มันจะประมาณโลหรือมั้งตัวนี้ ปลาตัวผู้ โดนโดนครับมันโดน โดนโดนเนี่ย ปลายี่สกครับพี่น้อง ซบตัวแดงครับพี่น้อง ใส่ไปประมาณโลนะครับผม ปลาประเภทนี้จะ แห้งจัด ยกคือบ่ยกครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาดีกว่าครับผม ถ้าบ่ลงก็ ตัวสวยอยู่ครับพี่น้องใส่ประมาณโลกว่าแหละครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลงข้างล่าง ใส่สวยครับผม อู้เขาสีขางนิดเดียวครับพี่น้อง เกือบเกือบไปแล้ว เขาสีขาง โอ้ถ้าตัวใหญ่ก็นี่มีสิทธิ์ฉีกไปครับพี่ผม นี่ประมาณใส่โลกว่าครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บปลาครับผม เอาว่าเยอะครับผมเอานิดเดียว เกือบไปแล้ว สั่งเบิ้งพี่น้องว่าจะได้จักโล ศพ มืดครับพี่น้อง โลเจ็ดครับผม เชียนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชม